ดูสิครับ แกงแคปลาไหลนะครับ อาหารทางเหนือกับบรรยากาศน้ำปิงหน้าบ้านนะครับ ดูน้ำสิครับ ขึ้นมาตลิ่งแล้วนะครับ <laughs> มาครับทุกคน มาหาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับ โอ้โห ต้องบอกว่าห่างหายจากคลิปกินไปนานพอสมควรเลยนะครับนะ มาครับ มาทุกคน มาแซ่บๆ มาลำๆด้วยกันครับผม นี่นะครับ ลำแต๊ๆ ครับ โอ้โห บอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับทุกคน นานแล้วครับไม่ได้กินครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ คนที่ไม่กินปลาไหลนะครับ หรือใครที่ไม่กินเป็นตัวๆ แบบนี้นะครับนะ <laughs> ลองดูครับ ผมเห็นคลิปของแต่ละคนนะครับ มันก็น่าเอามาลองทำดูนะครับนะ แบบตัวเป็นๆ แบบนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ย มะระขี้นก เก็บมาจากหลังบ้านครับ ก็ขอโทษขออภัยที่แบบกินแบบใช้มือ แล้วก็กินแบบมุมมามนิดนึงนะครับนะ คือผมต้องบอกว่าผมกินคนเดียวนะครับ ไม่มีใครกินกับผมด้วยนะครับนะ เมนูนี้ผมกินคนเดียว มัน ปลาไหลมันมาก ลูกโดด แดงๆ กันไปเลยเนี่ย สุดยอด ผักก็เก็บหลังบ้านทั้งนั้นนะครับ ชะอมชะพูนะ นี่สมุนไพรทั้งนั้นครับ <laughs> เผ็ด พริกหลังบ้าน ต้องบอกว่าดกมากนะครับเนี่ย ลูกตะมุตะมินะครับนะ มันเผ็ดมันเด็ด ทิชชู่ติดมือ <laughs> ตัวใหญ่ๆ เด็ดจริงๆ อร่อยแบบนี้ ต้องเบิ้ล ซื้อข้าวมาสองห่อ ต้องเบิ้ลแล้ว บอกเลยว่ารสชาติจัดจ้าน ทำแต่คลิปเตือนภัยนะครับ ห่างเหินจากคลิปกินมานานครับ สุดยอด เหงื่อไหลไคลย้อยเลย ร้อน สงสัยข้าวห่อนี้ไม่หมดนะครับ รู้สึกจะอิ่มๆนะครับนะ นานๆได้ลงทีครับเนาะ กินไม่ทนอย่างเขา <laughs> กินไม่ได้เยอะอย่างเขา นี่ดูสิครับ เอาแค่ปลาไหลหมดก็พอเนาะ อีกคำครับ เพื่อทุกคนนะ <laughs> เพื่อผู้ติดตามทุกคน สุดยอด นี่ นี่ ต้องบอกว่า ทั้งไส้นะ ทั้งเนื้อ กระดูกกรุบนะครับ คือ บางทีอะ ปลาไหลที่แบบ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ กระดูกมันจะกรอบ สามารถเคี้ยวได้ แต่ถ้าตัวใหญ่เกินก็เคี้ยวไม่ไหวครับนะ โอ้ เป็นมื้อที่สุดแสนอร่อยครับ สะใจนะ นะก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ที่รู้สึกว่าจะกินไม่ค่อยมีอะไรมารยาทเท่าไหร่นะกินมุมมามเป็นนิดหนึ่งนะครับทุกคนเนาะ ก็ฝากคลิปกินนะครับ นะ ไว้ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับนานๆทีนะครับเนาะเพราะว่าคลิปส่วนใหญ่ของผมจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเตือนภัยนะครับนะ สุดยอดครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมทุกคนเลยนะครับทุกคนเนาะสวัสดีนะครับ